ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำอะไรดี เรามา เขียนตัว Welcome Message ดีกว่า คือง่ายๆ สมมติว่าเรา Telnet ไปเซิร์ฟเวอร์ มีข้อความ text background สวยๆว่า อะไรก็ได้ที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมทำแล้ว ให้เห็นภาพให้ดู โอเค ผมเข้าตัวนี้นะครับ ผมเปิด PuTTY มา ผม Telnet ไปที่ เซิร์ฟเวอร์ ผมใส่สังเกตตรงนี้นะครับ ตรง login ผมใส่ชื่อ โอเค ไอตัวนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้ายังไม่ทำจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เมื่อเรา login เสร็จปุ๊บ จะให้ใส่ password เลย โดยมีแค่ 2 บรรทัดเท่านั้น โอเค ผมลบออก ผมเข้า PuTTY ใหม่นะครับ โอเค ไม่เจอใช่ไหม สักครู่ ขออภัย พอดีผมซ่อนไว้เพราะว่า เดสก์ท็อปรกมาก โอเค ผมขอหาเดสก์ท็อปดีกว่า อาย โอเค ผมจะเข้าตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมทำไว้แล้ว เพื่อให้มองภาพออกนะครับ ผมเข้ามา สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตที่เดิม ผมใส่ password ไป เอ้ย ใส่ user ไป สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า welcome to อะไรก็ได้เซิร์ฟเวอร์ที่เรากำลัง Telnet จะ Telnet ไป OS เป็นอะไร เป็น Ubuntu 14 create ด้วยอะไร อะไรก็ได้ข้อความที่เราจะใส่ ถามว่า จะใส่ไปทำไม แก้ทำไม อะไรอย่างเงี้ยครับ 1 ข้อดีก็คือสวยงาม <laughs> แรกๆนะครับ ข้อที่ 2 ในบางครั้งมันจะเป็นการเตือนเราด้วยในกรณีที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่บนเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ เช่น พอเราจะใส่ password พอเราใส่ user เสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าอันนี้ เรากำลังเข้าเซิร์ฟเวอร์ตัวที่เป็น monitoring นะครับ อะไรเงี้ย เพื่อให้เป็นการย้ำเตือนอีกทีนึง ในกรณีที่ เผื่อผิดพลาด เผื่อเข้า Telnet ไปเซิร์ฟเวอร์ผิดอัน มีคนถามว่า เอ้ย ใน PuTTY หรือว่าในโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีโน้ตให้แล้วนี่ ใช่ครับ มีโน้ตแต่ในบางครั้งข้อจำกัดของโปรแกรมบางโปรแกรม มันจะมีโน้ตแค่สั้นๆ บวกกับทำแบบนี้มันสวยด้วย <laughs> มันเหมือนเป็นของเราเอง อะไรเงี้ยครับ โอเค อันนี้คือให้เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ โอเค งั้นเราไปเข้าตัวที่ยังไม่ได้ทำดีกว่า ผมเปิดอีกทีนึง เพื่อเข้า PuTTY โอเค ผมเข้า PuTTY แล้ว ผมขอปิด hide ตัว desktop ดีกว่า ผมจะเข้าตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ โอเค ผมทำให้ดูก่อน ผมเข้าก่อน ในตอนแรกคือเราเข้าตัวสิทธิ์ของ root ก่อน ก็เป็นเหมือนหน้าตาปกตินะครับ ผมขอเข้าสิทธิ์แอดมินก่อน su ใส่ password ตอนนี้ผมก็เข้าสิทธิ์แอดมินนะครับ คือเข้าสิทธิ์ของ root นะครับ โอเค คือผมขออธิบายอีกนิดนึงคร่าวๆ ในส่วนตรงนี้ เราจะมีการแก้ไขอยู่แค่ที่เดียวนะครับ ตรง sshd _config ซึ่งเป็นตัวเหมือน config ของตัวโหลด ในตอนที่เรา loader เป็นตัว config นะครับ เอาง่ายๆ 2 ก็คือเราแก้แล้ว 2 ก็คือเราจะมีการสร้างโฟลเดอร์ไฟล์หนึ่ง ซึ่งจะเก็บตัว text หรือตัวข้อความที่เราจะให้โชว์ เอาง่ายๆนะครับ ข้อความผมเตรียมไว้แล้ว ผมทำในตัว Notepad ไว้แล้ว ตัวนี้ผมจะใส่เป็น 16 ละกัน โอเค เพราะตัวนี้ผมใส่ตัวนี้ผมใช้ Ubuntu 14เหรออ๋อโอเค 14 แล้วกันอุดมโอเค 14 ข้อความผมเตรียมไว้แล้วในอันดับแรก ผมขอแจ้งอีกนิดนึงสักครู่นะครับ โอเค ก็คือไอตัวส่วนตัวเนี้ยมันจะโชว์เฉพาะผู้ที่ใช้ฟังก์ชัน SSH นะครับ ซึ่งพอมันจะโชว์ในเฉพาะผู้ที่ใช้ฟังก์ชัน SSH หรือว่าผู้ที่ Telnet ไปเอาง่ายๆนะครับ คือขอบอกอีกนิดนึง มาถึงในส่วนที่ผมทดลองก็คือในตัว Ubuntu 14 นะครับ ซึ่งถ้าคนที่ใช้ CentOS เดี๋ยวต้องมาลองอีกทีนึง ใน lab ตัวนี้ผมลอง Ubuntu 14 เอามาลองเริ่มกันเลย อันดับแรกเรามาสร้างไฟล์ก่อน ไฟล์ที่จะเก็บตัว text ตัวนี้ โอเค เราเข้าไปที่ cd เว้นวรรคทีหนึ่ง /etc ผมเข้า etc แล้ว เข้าไปอีกทีหนึ่ง cd แล้วก็ ssh ผมเข้านี่ละตรงนี้นะครับ ผมลอง ls ดู ตอนนี้คือมีไฟล์ในตัว ssh ตัวนี้มีไฟล์ nemo อ่ะอันนี้เราจะไม่ยุ่งมันเลย เราจะมาสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่ง เราจะใช้คำสั่ง touch ก็ได้ แต่ผมจะใช้คำสั่ง vi ละกัน vi เมื่อเราใส่ไฟล์ที่เราต้องการ เมื่อมันเห็นว่ามันไม่มีมันจะสร้างไฟล์ให้ แต่บางคนเขาจะถนัดว่าใช้คำสั่ง touch เพื่อสร้างไฟล์ก่อน แล้วก็ค่อยไป insert ในไฟล์ แต่ผมขอใช้คำสั่ง vi เลยทั้ง insert ทั้งสร้าง อ่ะ คงไม่ต้องอธิบายนะครับคำสั่ง vi เป็น text editor ผมใช้คำสั่ง ผมจะสร้างโฟลเดอร์ตัวคำว่า welcome welcome.msg ก็คือ message นะครับนามสกุล message ผมลองสร้างไฟล์ดู welcome welcome จะเป็นชื่อไฟล์อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอใช้ชื่อเป็น welcome ละกัน เพื่อความเข้าใจ อ่ะ ผมจะใช้ ผมเปิดแล้ว ผมพิมพ์ welcome.msg ผมกด enter ไป ก็จะขึ้นหน้าจอ text ผมกดตัว i ตรงคีย์บอร์ดเพื่อเข้าโหมด edit นะครับ หรือหมวด insert อ่ะ ผมจะ copy ตัวนี้เลย จะใช้ได้ไหมโอเค ผมลอง copy ตัวนี้ที่ผมเตรียมไว้ ผมจะทำแบบกระชับรวดเร็วนะครับ โอเค ได้แล้วที่ผมเตรียมไว้เห็นไหมครับ welcome ตืดผมก็กด escape กด colon W แล้วก็ Q ก็คือให้เขียนแล้วก็ quick โอเค ผมกดเสร็จละเรียบร้อยที่หนึ่งโอเค ผมกด ls ดูว่ามีไฟล์ welcome.msg ที่ผมสร้างไหมโอเค มีแล้วนะครับ นี่ครับ เพิ่มแล้ว welcome.msg ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนการแก้ตัว config หรือไปแก้ว่า <coughs> เมื่อโหลดขึ้นมาให้โชว์ตรงนี้ตรงนี้ ในส่วนที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือสร้างไฟล์ที่เพื่อที่จะเอา text ตัวนี้ไปใส่แค่นั้น แต่เรายังไม่ได้แก้ config ที่ดึงไฟล์มาโชว์เอาง่ายๆ ตรงไฟล์ที่เราจะแก้คือไฟล์นี้นะครับ ตัว sshd underscore แล้วก็ config ผมใช้คำสั่งเดิมคือ vi ผมพิมพ์ ssh ผมกดแท็บบนคีย์บอร์ด โอเค ผมกด D อีกตัวหนึ่ง กดแท็บบนคีย์บอร์ด เพื่อเป็นคีย์ลัดนะครับ ก็คือผมกด sshd ผมกดแท็บมันก็จะมาเช็คว่า sd หลังจากนี้มีตัวไหนมีไหมไม่มี มีตัวนี้ตัวเดียวที่เป็น SSD มันก็เลยดึงค่าตัวนี้มาเป็น underscore config เป็นแท็บคล้ายๆกับตัว Cisco นะครับ โอเค ผมเจอแล้วไฟล์ vi ssd h s sshd underscore config ได้แล้วผมกด enter ผมจะไปแก้ จะไปเพิ่มข้อความข้อความหนึ่ง ซึ่งในนี้มันยังไม่มี ผมจะเพิ่มบรรทัดที่ 3 แล้วกัน ผมกดตัว i ข้อความที่ผมจะเพิ่มข้อความนี้นะครับ ก็คือคำว่า banner แล้วก็ตามด้วย path ที่ไฟล์อยู่ etc underscore ssh underscore welcome mmsg ผมจะเพิ่มไฟล์นี้นะครับ ในตัวนี้ เริ่มกันเลย ผมกดตัว i เพื่อจะแก้ไขไฟล์ สังเกตข้างล่างจะขึ้นว่า insert ผมพิมพ์เลยนะครับ ผมพิมพ์เลย banner สังเกตจะเป็นสีเขียว ผมกด slash etc slash ssh slash ไฟล์ข้อความที่เราเขียนเมื่อกี้ welcome msg โอเค เรียบร้อย แค่นี้นะครับ ก็คือ banner ก็คือโชว์ banner เป็นคำสั่ง แล้วก็พอให้โชว์ข้อความเสร็จปุ๊บ ข้อความอยู่ที่ไหน อยู่ที่ etc ssh แล้วก็ชื่อไฟล์ว่า welcome.msg เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เรามาลองอีกทีนึง ผมก็ต้องเซฟตัวนี้ก่อน ผมกด escape ผมกด colon ผมกด W แล้วก็ Q เช่นเดิมเพื่อเขียนแล้วก็ quit โอเค มันก็ออกหน้าที่เราแก้ config นะครับ ขั้นตอนต่อไปในกรณีที่ไม่อยาก reboot server เราใช้คำสั่ง service ผมกดแท็บเช่นเดิม service ssh เราก็ reload โอเค แค่นี้นะครับ Service SSH reload เราก็จะบอกว่าให้ Service SSH ตัวนี้ให้ทำการ reload ซึ่งมันจะไม่กระทบกับระบบอื่น มัน reload แค่เฉพาะ Service ตัวนี้ โอเค เราพิมพ์เสร็จแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรากด enter มัน reload เสร็จแล้ว เราก็จะดูว่ามันใช้ได้ไหม เรา exit ออกหมดเลย exit ออกหมดเลย ทั้ง root ทั้ง user เรามา login ใหม่ เพื่อทดสอบว่าใช้ได้ไหมอ่ะ โอเค มันไม่เห็นละ โอเคปึ๊บปึ๊บผมเข้า PuTTY ใหม่เช่นเดิม ผมขอหายตัวนี้กัน ผมเมื่อกี้ผมทำตัวนี้ที่เพิ่งทำเมื่อสักครู่นะครับ เรามาดูว่ามันขึ้นข้อความตามที่เราต้องการไหม เรากดโอเคไปเลย เราใส่ password โอเค เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว ที่เราสร้างเมื่อกี้ อันตอนแรกคือยังไม่ขึ้น ตอนนี้ขึ้นแล้ว แค่นี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้ว โอเค อย่าลืมชมวิดีโอของเราต่อๆไปได้ และอย่าลืมวิดีโอรับชมวิดีโออื่นๆของเราได้นะครับที่ YouTube Channel IT Easy นะครับ มีวิดีโออีกมากมายที่สามารถรับชมได้ IT-easy นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ